ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอ
เทศบาลตำบลหนองชากขอเชิญชวนร่วมงานโครงการสานสัมพันธ์ห่วงใยใส่ใจชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมในงานที่น่าสนใจ มีรำวงย้อนยุค เกมปิดตาตีปี๊บ และฮูลาฮูปสามัคคี ที่สำคัญ ปีนี้มีการประกวดแข่งขันส้มตำลีลา ชิงเงินรางวัลชนะเลิศจำนวน ห้าพัน บาทค่ะ พี่น้องชาวตำบลหนองชาก พบกันที่งานในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองชาก มีบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรี มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้า